เอาให้
ไม่เป็นไรครับผม
ไม่เป็นไรค่ะพี่
ไม่เป็นไรจริงๆ
หนูซื้อให้แล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไป โอเคครับทุกคนผมมีเรื่องจะบอกเว้ย ก็คือกุญแจรถนะครับทุกคน ทุกคนรู้ไหมว่าอยู่ตรงไหนตอนนี้ เอาอยู่ไหนล่ะ <laughs> หาไม่เจอซะงั้น ก็ คือว่าเนี่ย กุญแจรถยังอยู่กับผมอยู่นะครับทุกคน คือผมไม่เห็นแล้วผมกลัวมันหายเว้ย คือแบบเอายังไงคือมันมองเห็นชัดมากทั้งเป็นกระดาษทั้งอะไรของที่ผมอันนี้ไว้อะผมก็เลยเลือกที่จะเอามาครับ สรุปแล้วกุญแจดอกนี้อยู่ไปอยู่ตั้งสองวันเนี่ยดอกเนี้ย คือไม่ไม่ใช่ว่าสองวันหรอกก็คือที่จริงในวันเดียวที่ของผมนั่นแหละผมก็เลยดึงมาตอนนี้เป็นสองวันแล้วผมก็เลยเอามาลงคลิปลงอีกเนี่ย ก็จะมาอัปเดต EP สองแล้วกันนะ เรื่องกุญแจ EP สอง ก็ผมก็ใส่เบอร์โทรไว้นะครับทุกคนอ่ะ ก็เป็นปรากฏว่า เป็นผู้หญิงนะครับติดต่อมาหาผมเดี๋ยวผมจะกลับไปถึงหน้าหอเดี๋ยวผมจะโทรหาเขาให้มาเพื่อมารับกุญแจนะ ถ้าใครอยากดูอยากเห็นหน้าพี่คนนั้นหรือว่าน้องคนนั้นนะคะก็ ดูคลิปให้จบเดี๋ยวผมใส่เอาใส่กระเป๋าไว้แล้วกัน ผมลอง อันนี้ดูแลลองแบบเอาเบอร์โทรที่โทรมาแบบ อะไรนะ แท็กในไลน์ดูแล้วครับทุกคนก็ <laughs> ก็โอเค ก็น่าจะเป็นพี่ผมละมั้งคิดว่านะ เป้าหมายของผมก็คือแบบอยากเห็นหน้า <laughs> เจ้าของรถ สำหรับคนที่แบบเออพิมพ์คอมเมนต์เข้ามานะผมเห็นเยอะนะเออ ผมเคยเห็นพี่มาแต่ไม่แน่ใจไม่กล้าทัก แซดแปดร้อยสีเขียวในนิคมนะครับผมนิคมลาดกระบังแล้วมีคันเดียว ชก ชกชกข้างหน้าสีทองไดสีทองแล้วก็อ่าเกยงสีทองมีคันเดียวนะครับผมในเนี้ยในนิคมลาดกระบังนะครับเขตลาดกระบังมีคันเดียวแน่นอนครับทุกคน ส่วนที่อื่นผมไม่รู้นะ แต่แถวเนี้ยมีผมคนเดียวแน่นอนครับทุกคน แล้วก็กระเป๋าสีเขียวนะกระเป๋าข้างหลังผมสีเขียวอ่ะมีคนเดียวแน่นอนครับทุกคน ถ้าเจอทักได้แต่อย่าโยนค้อนใส่พอครับทุกคนเออ เจอทักได้นะห้ามตบห้ามเตะนะครับทุกคน ผมเดี่ยวไม่ได้ผมพาพวกผมมาแล้วเว้ย <laughs> ฮัลโหลครับพี่
ค่ะ
ฮัลโหลครับพอดีผมอยู่หน้าตึกแล้วครับตอนนี้พี่สะดวกมาเอาไหมครับ
อ๋อคือตอนนี้ไม่ได้อยู่หอค่ะ
เอาอยู่ไหนครับ
อ่าอยู่บ้านคนอื่นค่ะ
อ๋อวันวันนี้ยังไม่สะดวกใช่ไหมครับหรือว่ายังไงครับ
อ่าเป็น พี่พรุ่งนี้กี่โมงคะ พี่อยู่กี่โมง
ผมก็เข้า เข้างานอ่าแปดโมงอะครับ แต่ที่จริงผมลุกมาวิ่งตอนหกตีห้าอยู่นะ <laughs> ถ้ามาได้
อ่าประมาณสามทุ่มได้ไหมคะเดี๋ยวกลับไป
ประมาณสามได้ครับเพราะว่าผมจะไปตลาดวีอยู่ โอ้ผมน่าจะโทรหาพี่ก่อนเนาะเพราะขี่รถตั้งใจขี่มาให้เลยนะเนี่ย <laughs> โอเคโอเคครับผม
ค่ะ
ครับครับครับ เฮ้ยทุกคนสรุปว่าเป็นสามทุ่มนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนอีกทีสามทุ่มเข้ามาแล้วกันเนาะ อ่าโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอพี่เขาเพราะว่า อ้าวกุญแจรถผมไปไหนล่ะ เมื่อกี้เขาโทรกลับมาแล้วนะ เขาบอกว่าเขารออยู่ตึกฟ้านะครับทุกคน ตรงไหนครับตรงไหนครับ
ฮัลโหลค่ะ พี่พี่อะไรคะ
ตรงตู้กดน้ำข้างหน้าตึกฟ้าฟ้าข้างหน้าเนี่ยครับ
อ๋อค่ะโอเคค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเดินไปค่ะ
ครับผม ที่จริงทำไมเราไม่ขี่ไปด้านหลังวะ เออทำไมเราต้องเลือกมาด้านหน้า เอาคนนี้เหรอ
ขอบคุณค่ะพี่
ก็เห็นกลัวมันจะหายอะครับไม่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เอาให้
ไม่เป็นไรครับผม
ไม่เป็นไรค่ะพี่
ไม่เป็นไรจริงๆไม่
หนูซื้อให้แล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไปเอาไปกินเลยครับผม
โอ้พี่ขอบคุณมากค่ะ
ครับผมไม่เป็นไรจริงๆครับเห็นมันจะหายตอนแรกผมเอากระดาษปักไว้ให้แล้วก็ไว้ตรงข้างๆอ่ะแต่พอตอนเย็นกลับมาก็ยังเห็นอยู่ก็เลยเก็บไว้ให้เลยทีเนี้ย
ลืมแล้วไม่ได้ขี่รถด้วยของ
อ๋อครับผมโอเคครับอย่าลืมบ่อยนะเดี๋ยวหายนะ <laughs> ครับ โอเคทุกคนก็คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับทุกคนก็กลับว่า น้องเขาก็จะซื้อขนมมาให้นะเราก็ไม่เอาหรอกอืม เป็นไงหล่อปะซื้อขนมและนมมาให้ด้วยน้องเขาน่ารักดีนะ โอเคสำหรับใครชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดติดตาม subscribe ผมด้วยนะ โอเคบ๊ายบายสวัสดีครับ